สวัสดีครับ ชื่อนุกิจผาตีนะครับ เป็นวิทยากรของฐาน GarageBand นั่นเองนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับน้องๆที่มาเข้าร่วมสนุก enjoy มากครับ น้องๆที่อยากทำเพลงนะครับ ก็ได้ลองเอาประสบการณ์ไปใช้กัน
ได้รู้อะไรหลายอย่างครับว่าในโปรแกรมมันทำอะไรยังไงบ้าง
ก็สนใจเรื่องดนตรีเนี่ยแหละครับ มาครั้งนี้ก็ได้ฝึกทำเพลง ได้ฝึกเซตเสียง sound ก็สนุกดีครับ
ดีครับที่มา Workshop ได้ความรู้หลายอย่างเลย
คุณแม่ก็พาลูกๆมา Workshop ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วน้องชอบ ก็รู้สึกมั่นใจที่นี่มหาลัยเขาก็สอนดี แล้วก็รุ่นพี่ที่นี่ก็ให้ความรู้กับน้องๆดีมาก
ที่นี่จะไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวนะครับ น้องจะได้ลงมือทำจริงในหลาย ๆ หลักวิชานะครับ ถ้าน้อง ๆ สนใจสามารถติดตามแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ